อังกฤษถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีคนใหม่ฮะซูนักซึ่งเป็นคนฮินดูนะครับเชื้อสายอินเดียนะครับสัญชาติอังกฤษ จะเข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ไม่สามารถทำให้สถานการณ์นะครับในฝั่งของอังกฤษดีขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในสตูดิโอรถบ้าน นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศฮะการต่างประเทศ ตอนนี้น่าจับตามองฮะสถานการณ์ยูเครนนะครับซึ่งส่งผลกระทบต่อพลังงานขึ้นขึ้นลงลงทองคำดีดขึ้นมาอีกครั้งส่งสัญญาณอันตรายเลยทีเดียว ตัวในเชิงปรากฏการณ์ในฮ่องกงก็ตามรอยจีนมีการผ่อนปรนเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ครั้งใหญ่ นะครับยกเลิกแอปพลิเคชันในการติดตามตัวผ่อนคลายข้อจำกัดในการเดินทาง ฮ่องกงประกาศยกเลิกแอปพลิเคชันติดตามการเคลื่อนไหว นะครับ สกัดโควิด -19 รวมทั้งอนุญาตให้ผู้เดินทางจากต่างประเทศเข้าร้านอาหารและผับได้ทันทีที่เดินทางถึงนะครับหลังจากจีนนำร่องยกเลิกนะครับแอปพลิเคชันติดตามตัวในพื้นที่โควิด -19 ระบาดถือเป็นก้าวย่างสำคัญในการผ่อนคลาย นโยบายโควิดกลายเป็นศูนย์ ในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจน้ำมันตอนนี้กลับมาขึ้นแล้ว นะครับทองคำก็ปรากฏว่าพุ่งแรงขึ้นมานะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกหลังพบอัตราเงินเฟ้อสหรัฐอเมริกาชะลอตัว ราคาน้ำมันดีดตัวเหนือ80ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับเป็นครั้งแรก นักลงทุนเช่าซื้อสินทรัพย์เสี่ยงหลังข้อมูลสหรัฐอเมริกาบ่งชี้เงินเฟ้อกำลังชะลอตัวปัจจัยนี้ผลักวอลล์สตรีทพุ่งทะยานและทองคำปรับขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ หลายเดือนที่ผ่านมาฮะในประเทศไทยราคาน้ำมันก็พุ่งสูงขึ้นอันนี้คือสัญญาณสำคัญที่ถือว่าอันตราย ในขณะที่ไม่กลัวฮะสหรัฐอเมริกาก็มีการส่งมอบนะครับแพทริออตนะครับให้กับยูเครนตามคำขอนะครับเป้าหมายกำราบขีปนาวุธของทางฝั่งรัสเซีย สหรัฐอเมริกาใกล้ได้ข้อสรุปส่งมอบระบบป้องกัน ขีปนาวุธแพทริออตนะครับแก่ยูเครนการตัดสินใจที่อาจจะมีการแถลงอย่างรวดเร็วที่สุดในสัปดาห์นี้รอยเตอร์อ้างข้อมูลเจ้าที่อเมริกัน3คนที่เปิดเผย การเคลื่อนไหวที่มีขึ้นหลังจากเคียฟเร่งเร้าขออาวุธเพิ่มเติมสำหรับ การสู้รบฝ่าฟันให้รอดพ้นจากฤดูหนาวท่ามกลางการระดมการโจมตีด้วยขีปนาวุธนะครับจากฝ่ายรัสเซียที่เล็งเป้าเล่นงานโครงสร้างพื้นฐาน พลังงานของประเทศ นะครับในขณะที่ความวุ่นวายตอนนี้ก็กลับมาเยือนคนงาน รถไฟอังกฤษเริ่มประงานเปิดฉากนะครับเดือนแห่งการประท้วง ขอขึ้นค่าจ้าง พนักงานรถไฟของสหราชอาณาจักรได้เริ่มประงานประท้วงนะครับทั่วประเทศ2วันติดต่อกันเปิดฉาก เดือนแห่งการประงานประท้วงที่เกี่ยวกับการ เกี่ยวข้องกับเรื่องของแรงงานการประงานนะครับหลายอาชีพ ไล่ตั้งแต่พยาบาลไปจนถึงพนักงานควบคุมหนังสือเดินทาง ซึ่งอาจจะทำให้คริสต์มาสนี้กลายเป็นช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยาก ของประชาชนหลายล้านคนซึ่งก็เป็นปัญหาหลักๆโดยเฉพาะเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในอังกฤษ ในขณะที่ทูตสหรัฐอเมริกาก็มีการยอมรับนะครับว่าคลังแสงนาโต้ร่อยหรอ ทุกชาตินะครับหลังส่งไปช่วยยูเครนทำสงครามสู้รบกับรัสเซีย ในขณะที่ไทเปสะดุ้งเลยทีเดียวฮะปรากฏว่าจีน ส่งฝูงบินนะครับทิ้งระเบิดศักยภาพติดหัวรบนิวเคลียร์นะครับบุกเขตป้องกันตัวเองในส่วนของไต้หวัน จีนส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด H6 นะครับศักยภาพ หัวรบนิวเคลียร์ จำนวน 18 ลำสูงสุดเท่าที่เคยมีมาบินล่วงล้ำเข้าไปในเขตป้องกันภัยทางอากาศของไต้หวัน จากการเปิดเผยของกระทรวงกลาโหมของเกาะแห่งนี้นะครับการเคลื่อนไหวเชื่อว่าเป็นความพยายามของปักกิ่งในการกดดันเกาะปกครองตนเองฮะที่จะให้มีการผนวกควบรวมกับทางฝั่งของ จีนฮะหลังจากที่เหมาเจ๋อตงนะครับไม่ได้ทำการเข้าทำการครอบครองตั้งแต่ต้น ในขณะที่จีนก็มีการเตือนนะครับพลเมือง รีบเดินทางออกจากอัฟกานิสถานนะครับหลังมือปืนไอซิสบุกโจมตีโรงแรมคนจีนนะครับที่กรุงคาบูมีคนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก รัฐบาลจีนมีการออกแถลงการอย่างเป็นทางการให้พลเรือนรีบเดินทางออกจากอัฟกานิสถานให้เร็วที่สุด หลังจากเกิดเหตุระเบิด กลุ่มรัฐอิสลามหรือไอซิสบุกกราดยิงในโรงแรมใจกลางกรุงคาบูซึ่งมีเจ้าของเป็นคนจีนนะครับไอซิสซึ่งติดอาวุธนะครับคู่แข่งของตาลิบันประกาศอ้างความรับผิดชอบในการโจมตี เลอแกนนะครับ Hotel นะฮะซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 12 ที่ผ่านมาทำให้ มือปืนถูกวิสามัญไป 3 คนและมีแขกของโรงแรมได้รับบาดเจ็บกระโดดลงจากหน้าต่าง อย่างน้อย 2 คน นะครับ ไอซิสได้มีการแถลงผ่านเทเลแกรมนะครับว่าสมาชิก 2 คนโจมตีโรงแรมแห่งนี้เพราะมีนักการทูตเข้าไปใช้บริการเป็นประจำยังเป็นทรัพย์สินของพวกคอมมิวนิสต์จีนฮะซึ่งก็เป็นมาตรการในการตอบโต้จีนที่เกิดขึ้น ในขณะที่พบผู้ก่อตั้งนะครับเชอร่าและรูน่ากบดานที่เซอร์เบีย ไอควอนมหาเศรษฐีผู้เสื่อมเสีย ผู้อยู่เบื้องหลังการพังครืนของเหรียญโทราและลูน่าซึ่งสั่นคลอนตลาดคริปโตในช่วงเดือนพฤษภาคม กำลังหลบซ่อนตัวอยู่ในเซอร์เบียตามรายงานข่าวของ CNN ซึ่งอ้างอิงจากการเปิดเผยของอัยการเกาหลีใต้ ที่กำลังไล่ล่าชายคนดังกล่าว ควอนนะครับชายเกาหลีใต้นะครับเดินทางจากสิงคโปร์เพื่อเข้าพำนักอยู่พร้อมๆกับการดูแลของแฟลตบล็อกเชนนะครับไปยังดูไบและสุดท้ายมุ่งหน้าสู่เซอร์เบีย โฆษกของอัยการเขตใต้ของกรุงโซลนะครับมีการเปิดเผยของสำนักข่าว CNN ฮะซึ่งก็ก่อนหน้านี้ก็มีการจับกุมเซมแบงค์แมนฟลิตนะผู้ก่อตั้ง FTX นะฮะซึ่งทำบิตคอยน์เหมือนกันนะครับอ้างความเสี่ยงตอนนี้ศาลไม่ให้ประกันตัวเข้าคุกทันที ผู้พิพากษาศาลบาฮามาสปฏิเสธคำร้องขอประกันตัวแซมแบงค์แมนฟลีตนะครับผู้ก่อตั้งและอดีต CEO นะครับ กระดานเทรดคริปโต FTX หลังจากที่อัยการสหรัฐอเมริกาได้แจ้งข้อหาหนักกับหนุ่มวัย 30 ปี ข้อหายักยอกเงินทุนหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐและละเมิดการเงินสำหรับหาเสียงนะนั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในเชิงปรากฏการณ์ในวันนี้ ในเชิงงาน วิเคราะห์นะครับสิ่งที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของมาตรการที่จีนเข้าทำการกดดัน นะครับไทเปนะครับหรือว่าไต้หวัน การกดดันของจีนครั้งนี้นะครับเกิดขึ้น จากการเลือกตั้งท้องถิ่นที่ผ่านมาปรากฏว่าไช่อินเหวิน ผู้นำของไต้หวันปรากฏว่าพ่ายแพ้และประกาศลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคนะของทางไต้หวัน ถึงแม้ว่าจะเป็นประธานาธิบดีต่อไปก็ตาม นะครับอย่างไรก็ตามจีนในการแถลงการในวันชาติจีนที่ผ่านมาก็ยืนยันจะมีการผนวกควบรวมไต้หวันกับจีนอย่างเป็นทางการ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็พยายามยุ ให้ไต้หวันนั้นทำสงครามกับทางฝั่งของ จีนนะครับเหมือนกับยูเครนทำสงครามกับทางฝั่งของรัสเซีย นะครับเพราะตอนนี้มีการเร่งปฏิกิริยาที่จะขายอาวุธให้มากขึ้นในขณะที่ยูเครนตอนนี้น่าจับตามองนะครับยูเครนตอนนี้อาวุธส่งไปน้อยแต่จะมีการส่งเพทริออต นะครับเครื่องต่อต้านขีปนาวุธ เพื่อใช้ในการโจมตีของรัสเซียนะฮะเพื่อที่จะให้ยูเครนทำการตอบโต้แต่จนถึงขณะนี้สหรัฐอเมริกายังไม่มีท่าทีที่ชัดเจนฮะ ว่าจะมีการส่งไปหรือไม่แต่การส่งไปดังกล่าวของฟรีไม่มีในโลก สิ่งที่เราเห็นในเชิงงานสังเคราะห์เราคงเห็นชัดเจนว่า อังกฤษถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีคนใหม่ฮะซูนักซึ่งเป็นคนฮินดูนะครับเชื้อสายอินเดียนะครับสัญชาติอังกฤษ จะเข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ไม่สามารถทำให้สถานการณ์นะครับในฝั่งของอังกฤษดีขึ้น การผลักงานยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องฮะที่ผ่านมาอังกฤษสหรัฐอเมริกาเผชิญกับอัตราเงินเฟ้อสูงที่สุดในรอบ 40 ปี การสูงที่สุดเพราะต้นเหตุมาจากการพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีการนำทองมาค้ำประกันเป็นต้นเหตุทำให้มีการเปิดสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธถูกตอบโต้จากฝั่งรัสเซียและซาอุดิอาระเบียโดยกลุ่มที่เรียกว่า OPEC Plus โดยการขึ้นราคาน้ำมันแต่สิ่งที่น่าสนใจและถือว่าเป็นอันตรายในเวลานี้ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตั้งแต่วันที่ 14 นะครับยาว ไปจนถึงวันที่ 21 ธันวาคมพุทธศักราช 2565 นะครับโอกาสที่จะเกิดความรุนแรงค่อนข้างจะสูง สูงเราดูจากตรงไหนนะครับดูจากสถานการณ์ตอนนี้นะครับรัสเซียรอเวลาให้ความเหน็บหนาวและความมืด เป็นเครื่องมือสำคัญในการเล่นงานยูเครนขณะเดียวกันประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้น นะครับเรื่องของทองตอนนี้กลับพุ่งสูงปรี๊ดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องราคาน้ำมันดีดกลับมาที่80 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะหลังจากที่สหรัฐอเมริกาพยายามขอให้เวเนซุเอลาเพิ่มกำลังการผลิตเพื่อให้ราคาน้ำมันนั้นต่ำลงนะอย่างที่ผมเรียนนะใช้ได้ชั่วคราวเท่านั้น ตอนนี้ราคาน้ำมันสูงขึ้นเพราะว่า กลุ่ม OPEC Plus ที่นำโดยซาอุดิอาระเบียและก็รัสเซียได้ลด กำลังการผลิตราคาน้ำมันจึงเริ่มดีดสูงขึ้นราคาทองคำที่พุ่งสูงขึ้นตอนนี้นะครับนั่นหมายความว่าโอกาสที่สำคัญจะเกิดสงครามครั้งใหญ่อีกระลอกหนึ่ง นะครับก่อนช่วงคริสต์มาสมีความเป็นไปได้ค่อนข้างจะสูงและในเชิงสถิติ 14 ถึง 21 ธันวาคมนั้นมีโอกาสจะรุนแรงภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมาก และคนมีชื่อเสียงรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ฮะทั้งนอกประเทศและในประเทศนั่นหมายความว่ามีโอกาสสูงในช่วงเวลานี้ที่รัสเซียจะทำสงครามครั้งใหญ่และอาจจะยาวถึงการใช้สงครามนิวเคลียร์นะครับเพื่อปิดเกมก่อนปีใหม่เลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของ เรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล สืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล พระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ